เอา ทำการผูกเข้าเบาเลยครับ วิบวับ นี่เสียกเบามันครับ หมุนเปิ่น เอาเลย เอา เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับยูเอโบครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับวิบวับ ลมควายแล้วครับเสียงสนุกไม่ค่อยดังนะครับ บ่อยู่บ่ บ่อยู่ครับรอบแรก นี่หยังวะ ไปแล้วครับลงแล้วไอ้ บ่อยู่ รอบแรกบ่อยู่ครับอาการมันเป็นหยัง มันเป็นหยัง เว้าไป หอดไป
พอแล้ว
เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ขึ้นบ่เอา ฮะ อยู่วะ อ่าลิเสียครับมาครับโอ้ยอยู่เฉยศูนย์ เดี๋ยวให้เบิ้งอีกให้เบิ้งอีก ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านบ่อ ขึ้นเลยนะครับอยู่เลยนะครับเบิ้งนะครับ เบิ้งไฟวิวาวครับ ไปแล้วครับลุยเสียงแล้วครับไปแล้วครับลุยเสียงครับ ไปยางมาก่อน เน็ตเน็ตเน็ตที่กากแต่วะ เน็ตไปกากวะ
บ่ได้เน็ตกากบ่มีไผใส่เลย
กบกับห้องวันฝนที่ตกบนน้อยหันนี่ นี่ครับ เห็นแล้ว โอ้ยบางหันมันมั่วไป นี่นะครับขึ้นแล้ว ดังนะครับสนุ ศูนย์กิโลเมตรว่าซะลมสงบว่าซั่น ไปแล้วครับ ไปเบา มามามั่วว่าเป็นหยัง เดี๋ยวไปหาเสียกก่อนเสียละหมอรีเสียก
พอดีครับ ตรงกลางเลย
โอ้ตึง ตึงบอกเลย
ถ้าความลับ
เอาหน่อยมาเดี๋ยวผมถือกล้องนะครับบัดนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวล่ะวิบวับ
เฮ้ย
นี่ไงนี่
ยุ่งกัด
เห็นไหมครับวิบวับพูนอยู่ไกลๆนะครับ
เดี๋ยวเห็นครับ
เบิ้งเสียก กินขางบ่วะ ลองเบิ่ง ยันเบากลางคืนครับ สอนตากล้องไว้นั่นนะครับตากล้องมือใหม่นี่ย่ำย่ำมันบ่ชัดมันบ่สมมติสมมติมันบ่ชัดมันบ่ขึ้นมามันบ่ชัดเขาแตะค่อยๆนะมันก็ชัดเอง สมมติเขา เห็นไหมมันบ่ชัดมันบ่ สมมติ แกมองไอ้ว่านี่ไหมค่อยๆเห็นเป็นสีเขียวมันเป็นกรอบสีเขียวไหม น่ะเห็นบ่ เห็นไหมนี่แม่เบิ้งนี่ไหม นี่แม่แตะตรงนี้ไหม
อ่ะดึงจับไว้
ตรงปุ่ม เบิ้งหน้ามันบ่ชัดบ่
เอามันมาถึงได้ไหม
แตะ
จับไว้ดีๆ
ไม่ชัด
จับสองมือนี่ไหมฟัง
นะครับนี่เอามาอยู่
เด็กฝึกหัด
เฮ้ยอย่าอย่าปล่อยได้อย่าปล่อยก่อนเสือกนะ ไปแล้วครับจวดเอาไปผูกวัดนี่ เอาไปผูกนะครับมองผูกเขา ลมบ่ทันแห้งปานใด
โอ้ย
เป็กถือถือไฟเป็ก ให้ตุ้ยเป็นคนไทยเอาที่ดึง ลองมึง มา ยังห้องบ่ล่องถือแบบถือลมไม่แห้งมันเป็นหยัง กินข่างอยู่ได้นี่ กินกับสิบ่หลายดอก ว่าแต่อย่าเป็นคือมื้อคืน
ลง
มื้อคืนก็แล่นนะครับมื้อคืนตีหนึ่ง แล่นอยู่ทงมื้อคืนนอนหน้ายิ่งหนู ที่เขามันไก่โพดบ่นมันจ่อบ่วะ ฮะ
เอาสิ
มันขึ้นเยอะหน่อยเป็นหยัง
โอ้โหยุ่งหลาย กัน
ปล่อยไปอีกหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเสียกมันอยากจ่ออยู่ ไปอีกนิดนึง ไปแล้วครับการลุยเสียก พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอป่ะอีกหน่อยป่ะ
ถึงว่าล่ะ
กาว่ามันลงคุ้มเฮานะ ถ้าลงก็ลงจังเฮียนบักนุ่นนึงดีไหม พอแล้วมั้ง
ดึงเนี่ย
ถึงกันอีกแล้ว เต็มไหมตุ้ย
เดี๋ยวจุฬามาเรียน
เต็มไหม โอ้ยทำไมมันกุหลาบแท้ โอ้ย ไปแล้วนะนุ่งกัดแล้ว
อ่าเรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
วิบวับเรียบร้อย